สวัสดีครับคุณผู้ชม Welcome to Puppy Bandicoot Channel นะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับ Happy Wheel นั่นเองนะครับ ก็ตอนนี้อยู่ในช่วงเทศกาลสงกรานต์แล้ว เรามาเล่นอะไรที่มัน excited ดีกว่า นะเอาด่านนี้แล้วกันพ่อลูกในตำนาน โอเค สวัสดีลูก สวัสดีครับพ่อ เป็นไงบ้างวันนี้สบายดีเปล่าโอ้โอ้สบายดีสิพ่อสบายดีเปล่าโอ้โอ้ทำอะไรเนี่ยพ่อโอ้โอ้โอ้ ขอโทษลูกพ่อหยอกเล่นหน่อยหยอกเล่นครับพ่อ โอเค ข้างหน้ามีคนจะมาฆ่าพ่อนะลูก เดี๋ยวพ่อจะกำราบด้วยฝีมือพ่อให้ดูคอยดูให้ดีไม่ใช่ไม่ใช่ เดี๋ยว อ๋อไม่ใช่ขอโทษเอ้ย โอ้พ่อข้าว อ๋อ แทงไส้ทะลักเลยกูพ่อแค่ดู อดทนไว้ลูกเดี๋ยวพ่อจะพาลูกไป อีกนิดเดียว เอาไปลูกอันนี้พ่อจะ โชว์อะไรเป็นแบบให้ลูกอะไรแบบให้ลูก ได้รับชม เอาไปเฮ้ยนี่แหละฮ่าฮ่าฮ่าเฮ้ย เก่งไหมล่ะลูก โอ้โอ้ อ๋อ ไปต่อไปต่อไปต่อเอา เอา ปักไข่อ๋อ ไอ้ ไม่ยอมแพ้หรอกนะไอเด็กเป็ดอ๋อ ยังไงเราต้องผ่านให้ได้เพื่อลูก พ่อสู้สู้ เชื่อว่าพ่อทำได้ หัวพ่อไปไหนเนี่ยโอ้ยกรอยกรอ โอ้ขอโทษลูกพ่อไม่ได้ตั้งใจแต่พ่อจงใจนะ อีไม่ยอมหรอกอี โอ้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 โหโอ้โหโอ้โห โอ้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  โอ้ยอีกนิดเดียว โอเค ตอนนี้ เรากำลังติดแงกอยู่ ไปยังไงวะอ๋อ ให้เราจับเชือกนั่นเอง กดZ ไปไป ก็แซดไปโอเคจับไปไป นี่โหย ข้าคือทอซอนผู้เป็นเจ้าป่าแห่ง ภูเขา โอ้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 เอา ข้าไม่ยอมแพ้หรอกไป โอ้โห กูไม่เล่นแล้ว อ๋อเข้าไปในกล่องนะฮะสบายมาก ระดับข้าเข้าได้อยู่แล้วเฮ้ยขยับสิ อ๋อ จับเฮ้ยโอ้ย ไปโยโอ้ เรียนอะไรของกูเนี่ย โอเคฮะคุณผู้ชมผมจะ เอาเหรียญใน กล่องนี้ให้ได้ อ๋อแขนกู โอ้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 ค่อยๆหยอดค่อยๆหยอด โอเค เฮ้ย วู้ฮู้แล้วก็ไป กระดึบกระดึบอย่างเดียวนะ ฮ่าฮ่าฮ่าใช่ใช่ แค่เอื้อม ไปสิ ไปเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ถอยหลังเอาติดแขนอีกอ๋อระยำ โอ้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  โอ้ อือ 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 อือเย้ ได้สักทีนะครับโอ้ยเอาซะหอบ เสียอะไรลูกดูก็ไม่รู้ครับพ่อมาพร้อมกันจะรู้ได้ไงอ๋อเหรอโอเคแล้วเหมือนว่าตัวเกมจะให้พ่อปั่นถอยหลังนะพ่อเพราะปั่นดูสิ ได้เลยเดี๋ยวจัดให้ โอ้โห โอ้ พ่อระวังด้วยอ้อขาพ่อไปแล้วลูกโอ้ลูกลูกไม่ สวัสดีลูกพ่อเป็นไงบ้างตื่นเช้าสดชื่นไหมสดชื่นมากเลยพ่อกระปี้กระเป๋า โอเคเดี๋ยวพ่อจะพาลูกไปปั่นจักรยานเล่นแถวนี้แล้วนะ จับให้ได้เลยลูกพ่อได้ครับพ่อคาดเข็มขัดนิรภัยด้วยเผื่อลูก เกิดอุบัติเหตุลูกจะได้ปลอดภัย เนาะโอ้เย่ ค่อยๆไป เอาไม่ปลอดภัยแล้วนะใช่พ่อจะโดนปักหัวผม โอ้เจ็บทรมาน อดทนไว้ลูกเดี๋ยวพ่อพาลูกไปส่งโรงพยาบาล เอ้า โอ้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 เฮียฮ่า งงกันดิงงดิไอ้ควายเฮ้ยไอ้หอกนี่เอาโอ้พ่อ ไอ้เสือ โอเคเอา เอา โอ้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 โห โอเค เอาเอาเอาลูกพ่อเอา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 โอเคด่านเดิมๆนะฮะ เดี๋ยวผมจะผ่านให้ดู ไม่ต้องกลัวครับท่านผู้ชมว่าผมจะไม่ผ่าน โอ้ เอ๊ นี่แหละฮ่าฮ่า ฮ่า ไม่มีอะไร อ่ะอ่ะเอ๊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 ะ เอ๊ะ คอติดนะครับท่านผู้ชมเอาใหม่ เฮ้ย โอ้โอ้โอ้ย ในที่สุด เราก็มาถึงตรงนี้จนได้โอ้โห เฮ้ยย่าเอาชนเฮ้ยย่าโอ้โหเอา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 โอ้โอ้เอา คอกูคอโอ้ยเฮ้ยก็รอดมาได้นะฮะ โอ้ ย่า กับระเบิด โอ้ยโอ้ย โอ้ยสวัสดีจ้าลูกสวัสดีครับพ่อเดี๋ยวพ่อจะพาไปฮ่องกงกันนะลูกฮ่องกงเหรอ โอ้โห นี่แหละฮ่องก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 งเอาใหม่ลูกคราวนี้พ่อจะตั้งใจละ ให้มันแน่นะพ่อ โปรดเชื่อฝีมือพ่อโอ้โห โอ้โห สิ่งได้ยกเราโอ้โหโอ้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 ลูกลูกเย้ โอ้โอ้โอ้เอาเลยโอ้โห ในสุดพ่อได้ชัยชนะแล้วลูกแล้วลูกไปไหนเนี่ย เขาทำอะไรอะลูกหนูไม่รู้ครับพ่อแล้วพ่อถามหนูอย่างนี้หนูจะตรัสรู้ไหมอ้าวเหรอขอโทษทีที่ถาม <laughs> โอเคถามบึ้งอ้าวโทษทีลูก โอ้ยพ่อจะรับผิดชอบมาเลยนะแขนกูโอ้พ่อขอโทษตะกี้พ่อ คือกำลังจะยกหน้าไปซัดคนข้างหน้านะลูกแต่บังเอิญยกมากไปหน่อย ให้อภัยพ่อด้วยนะลูกโอ้ยแล้วเราก็จะ เอ้ย โอ้โหซุปเปอร์โบว์ โอ้ พ่อใส่พ่อกันแล้วพ่อรู้แล้วลูกคือเกมนี้ให้ไปยังไงอะพ่อก็ไม่รู้เหมือนกันลูก น่าจะอย่างนี้มั้ง เอ้ยนะ อ๋อ ได้แล้วในที่สุดพ่อก็ผ่านไปแล้วลูก สงสัยไอ้แท่งสีฟ้าฟ้าเนี่ยน่าจะเป็นปืนนะลูกปืนเหรอฮะใช่เห็นมียิงการไส้ทะลักไส้ทะเลือกเลยนะฮะ ไอ้ตาแก่นี่แข็งมาก อ๋อ อย่าลองดีนะลูก โอ้โห เป็นไปได้ไงเนี่ย อุ้ยทำไมตาแก่นี่มันโอ้ โอ้โอ้โอ้ ชาตินี้จะผ่านไหมพ่อรับรองผ่านลูกเชื่อพ่อเหอะ อี เอ้ย โอ้โห มึงเป็นกำแพงหรือไงวะไอ้ตาแก่โอ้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  โอ้โอ้ แปลกเลยเริ่มใหม่เลย โอ้โอ้โอ้ ไอ้ตาแก่ อีกนิดเดียว โอ้ยเจ็บพ่อดูเจ็บแขนอดทนไว้ลูก โอ้ย เฮ้ยโฟ อะไรวะเนี่ย บู ขอยอมแพ้ครับ คราวนี้พ่อต้องข้ามให้ได้ ว้าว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  ไม่ชนะไอ้ดอก อ้าวอ้าวพ่อระวังหน่อยพ่อโอ้โอ้ โอ้โห ไม่ยอมแพ้แล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ โอ้โอ้โอ้ Welcome to Hard World 3 100 so far ความยากนั้นอยู่ไกลถ้าคุณผ่านไปได้ คุณจะเป็น มือ Happy Wheel Master Happy Wheel โปรดสนุกได้ โอเคเราจะมาฆ่ากันดีแล้วลูก พ่อเต้โคโยตี้ทำไมเนี่ย
A minha amiga Fran desce com o dedinho na boca, louca, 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 louca.
อ้าว อ้าวพ่อดูติดด้วยโอ้เรามาเต้นกันลูก
Louca, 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 louca.
สอง ต้องค่อยๆไป ค่อยๆไป ค่อยๆไป ค่อยๆค่อยๆค่อยๆ โอเคในสุดพ่อก็รอดได้แล้วพ่อเก่งจังเลย พ่อจะไม่โอ้ โอ้หลังลงโอ้พ่อจะไปแล้วลูก โอ้โหโอ้โห พ่อเท่ไหมล่ะ สุดยอดเลยพ่อโอ้ เอ้าเอ้าโอ้โอ้ โอ้ โอ้ โอ้พ่อ อ๋อโอ้ยหนูตาแบบเท่าไหอีกแล้ว เป็นไงล่ะลูกพ่อเก่งจังเลยโอเคเราต้องค่อยๆไป อย่างช้าๆแล้วก็ อ๋อลูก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 อ้าวลูกลูกไปไหนลูก ลูกลูกอ๋อ โอ้โหลูก ไปดีนะลูกวู้ฮู้ เออ ลูกลูก ไม่สนแล้วโอ้ทำไมกูมาพลาดตรงนี้ตลอดเลย โอ้โห โอ้โหโอ้ อืมโอ้ยรู้ความรู้สึกตอนนี้ พ่อเหมือนอยู่ในห้วงอวกาศ เลยนะเนี่ยโอ้โหสบายสบาย ไป สงสัยให้เก็บเหรียญนะ แต่ว่าชาตินี้คงเก็บเหรียญไม่ได้หรอกนะ บ้าเอ้ย อ้าว เอ้าอ้าวพ่อขอโทษลูก พ่อไม่ได้ตั้งใจอ่ะ สัตว์ โอ้ โอ้เว้ยโอ้โอ้ โอ้ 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 โอ้โหเซ็กซี่อ่ะโอ้โห โอ้โห โอ้โห โอ้ โอ้ยบอย คราวนี้ไม่พลาดชัวร์ไป อ่าฮะ โอ้โอ้โอ้ โอ้ไม่ปาดีกูเลย โอ้ย กูยังไม่ตาย บอกแล้วกูยังไม่ตาย กูยังขยับได้เฮ้ยเฮ้ยกูจะไม่ยอมแพ้หรอกตอนนี้เฮ้ยเฮ้ยไม่ไหว ไปอ่ะ โอ้โห โอ้ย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 โอ้ ตายอย่าง epic โอ้โหโอ้ยรอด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 โอเค ท่านผู้ชมรับพร้อมกัน1 2 3เย้ อ๋อครับคุณผู้ชมก็คงได้เต็มอิ่มอรรถรสในการเล่น Happy Wheels ของผมแล้วนะฮะเดี๋ยวแถบเช่นเคยก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่รับชมด้วยนะครับก็อย่าลืม Subscribe หรือไลค์คลิปนี้ด้วยนะครับถ้าเกิดมาดูแล้วโอเคครับวันนี้ผมขอหยุดตรงนี้ก่อนนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย.